วันนี้ก็เรียกว่าเป็นแบรนด์ที่ผมหลงรักตั้งแต่เด็ก
ขอบคุณมาก
เอาที่จริงคือแบบว่าทุกครั้งที่กินข้าวหมูกระเทียมไข่ดาวไข่เจียวเนี่ย
ซอสพริกม้าบิน
ซอสพริกม้าบินอยู่บนโต๊ะเสมอ
แน่นอน ลองสูตรหลาย ๆ สูตรที่มันเหมาะสมสำหรับอาหารที่คู่คู่ครัวคนไทยมานานนะครับ
ครับผม
ตัวนี้เขาเรียกซอสพริกขี้หนูสวน
ครับ
ซอสพริกขี้หนูสวน
ขอแนะนำอีกตัวหนึ่งซอสนี้ ตัวซอสกะเพราพริกแห้งตราม้าบิน
ผมว่าผมชอบลักษณะที่คือมีตัวพริกลอยแบบนี้เนาะ
ครับจ้ะ
กระจายทั่ว มันจะรู้สึกว่าไม่ใช่แบบซอสสำเร็จทีเดียวอะ
อ่า อันนี้ก็จะเป็น range ใหม่ของเราก็เปิดตัวที่นี่เหมือนกัน อันนี้จะ Makin M A K I N มา
อ่า มากินเหมือนม้าบิน
มา
โอเคเป็นไงบ้างเมื่อกี้พี่แมนชิมแล้วเห็นหน้าตาพี่แมนแบบ
ไม่รสชาติแบบไม่เหมือน ไม่เหมือนซองเลยอะ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สุเฟียจาก Swana Food นะคะ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งนะคะ THAIFEX ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ วันนี้มีเขาเรียกแล้วเรามาอยู่หน้าบูธพิเศษ แล้วก็มีคนพิเศษมีพี่แมนมาช่วยเราสัมภาษณ์อีกทีนึงค่ะ
ครับผม ผมแมนสวนานะครับ วันนี้ก็เรียกว่าเป็นแบรนด์ที่ผมหลงรักตั้งแต่เด็ก
ขอบคุณมาก
เอาที่จริงคือแบบว่าทุกครั้งที่กินข้าวหมูกระเทียมไข่ดาวไข่เจียวเนี่ย
ซอสพริกม้าบิน
ซอสพริกม้าบินอยู่บนโต๊ะเสมอ
แน่นอน
เดี๋ยวเราบอกผู้ชมก่อน ตอนนี้เรามายืนอยู่หน้าบูธของม้าบินนะคะ
ครับผม
พูดถึงม้าบินนี่ เราได้ยินแบรนด์นี้มานานมากค่ะ
อะไรที่ทำให้ซอสม้าบินอยู่ตรงนี้ได้นาน ยกเว้นผมชอบอยู่คนเดียว
เขาชอบมาทั่วประเทศครับ
อ๋อใช่ไหม
คุณไม่ได้คิดผิด
โอเคครับ
เออแนะนำตัวเองนิดนึง
ครับผม
ครับ ผมก็ไกรศักดิ์เทียนโชติมงคลนะครับชื่อเล่นชื่อเอก
ครับผม
ก็เป็นผู้ประกอบการซอสพริกเป็นธุรกิจครอบครัวมา
ครับ
หกสิบ กว่าปีแล้วครับ ถามว่าซอสพริกม้าบินอยู่ยั่งยืนถึงจุดนี้เพราะอะไรแน่นอนเรื่องรสชาติความอร่อยและคุณภาพนะครับที่เราสิ่งเหล่านี้ผมว่าในการทำธุรกิจอาหารเนี่ยคุณจะไป
อ่า
ลดหย่อนเรื่องมันไม่ได้นะครับเพราะว่ารสชาติมันคู่ครัวไทยมาหกสิบกว่าปี
ครับ ครับ
เรื่องของมาตรฐานในการผลิตเราก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ซอสของเราถามว่าเหมาะกับอะไรไข่เจียวแน่นอนไข่เจียวต้องซิ่วกับม้าบิน
ไข่เจียว ครับ
หรือไปถามคนไทยบอกว่าส่วนใหญ่นะผมว่าเกินครึ่ง
กินกับซอสอะไรก็ไม่อร่อยถ้ามาบิน
ใช่ เพราะว่าอาจจะเป็นความกลมกล่อมเรื่อง
ว้าว
ความความหวานความเปรี้ยวที่จะชูรสชาติ
ครับ
ของอาหารจานนี้ขึ้นมาแล้วไข่เจียวก็เป็นอาหารสำหรับคนไทยเรียกว่า
ครับ
เป็นหลายสิบปีนะครับเป็นอาหารคู่ครัวมามา
ถ้าผมถามแบบไม่ได้ตั้งใจเลยนะไม่ได้เตรียมด้วย
ครับ ครับ
ซอสเนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกเพราะอะไรและเป็นสูตรใครแบบมาได้ไงดีกว่า
ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ลอยมาได้ยังไง
คือคุณพ่อแน่นอนเขาก็อยู่ในธุรกิจซอสมานานระดับหนึ่ง
อ๋อ
ใช่แล้วก็ก็ลองสูตรหลายๆสูตรที่มันเหมาะสมสำหรับอาหารที่คู่คู่ครัวคนไทยมานานนะครับ
ครับผม
ก็เป็นที่เกิดของซอสพริกม้าบินนะครับ
หกสิบ ปีผ่านมารสชาติทุกอย่าง อะไรที่ทำให้เราแบบคงยังรสชาติอยู่เหมือนเดิมคะไม่เปลี่ยนแปลงคะ
หลักๆคือเรื่อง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 ของวัตถุดิบนะครับที่เราคัดสรรมา อ่าไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์พริกหรือว่าคุณภาพพวกนี้เราต้องให้ความสำคัญของมันนะครับ เรื่องของกระบวนการผลิตแน่นอนเรามีการพัฒนาให้คุณภาพของสินค้ามันมีความสามารถอยู่ได้แบบต่อเนื่องซึ่งสมัยก่อน อายุสินค้าก็จะสั้นไม่ได้ยาวมาก แต่วันนี้อายุสินค้าเราเก็บได้ความเสถียรของมันอยู่ได้นานมากขึ้นนะแล้วก็เรื่องของรสชาติทุกอย่างมันมันยัง maintain ได้ในขณะที่คุณภาพมันยังดีเหมือนเดิมดีขึ้นครับผม
อ๋อ ครับ อา จะบอกว่าผมนึกถึงวันแรกที่ผมกินมาสมัยตอนอยู่ประถมนะ แล้วก็เพิ่งกินไม่นานในชีวิตตอนนี้อยากให้เดาอายุ ก็รสชาติเหมือนเดิมนะ
ใช่ครับผม
แล้วที่สำคัญคือขอขออนุญาตหยิบข้างหลังนะครับ
นั่นแหละ
อันนี้ไม่ใช่นะ แต่จะบอกแค่ว่าทำไมต้องเป็นขวดแก้วครับพี่
อ๋อผมว่าคนไทยก็ยังยึดกับความซอสต้องอยู่ในขวดแก้วอย่างแรกเลยนะ
แล้วมัน feel มันได้นะ
feel มันได้มันจับแล้วมันแบบมีน้ำหนักอะถ้าถามผมนะอาจจะเป็นอย่างนั้นขวดแก้วก็สามารถรักษาคุณภาพอาหารได้ค่อนข้างนานพอสมควร
อา ครับผม
ครับแล้วก็ shelf life อาจจะยาวกว่าขวดพลาสติกนะครับ
อ๋อ เพราะรูระบายอากาศมันน้อยกว่า
มันมันแทบไม่มีเลย
เออ ถ้าไม่มีนะ ถ้าพลาสติกยังมีนิดหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
อ๋อก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าและจริงที่นี่ม้าบินเนี่ย
ครับผม ใช่ใช่
มาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ใหม่เพียบเลย
ใช่ครับผม
ต้องอาจจะฝากพี่เอกพาเที่ยว
แนะนำ
พวกเราเดินชมนิดนึง
ได้ครับได้ครับ
ครับผมเชิญเลยครับพี่
ครับอ้าว
อันนี้เหมือนเป็นบ้านม้าบินกำแพงม้าบิน
ตอนนี้เพราะว่าเราทำซอสพริกนะครับอันนี้คือซอสพริกสูตรพรีเมียม
ครับผม ครับผม
ตัวนี้เขาเรียกตัวนี้เขาเรียกซอสพริกขี้หนูสวน
ครับ
ซอสพริกขี้หนูสวน
เพราะว่ามันทำมาจากพริกขี้หนูสวน
อา
ร้อยเปอร์เซ็นต์
พริกขี้หนูสวนถ้ารู้ว่าจะมีกลิ่นหอมอโรมาเนาะ
ใช่
แล้วก็เผ็ดจี๊ด
ใช่ตัวเนี้ยมันจะเผ็ดลึกและเผ็ดนานแล้วจะมีความหอมอยู่ด้วย
อา
มีพอได้ยินคำว่าเป็ดหรือก็เป็ดดานไม่กล้าชิมเลย
โอ้ต้องชิมสิครับ ท้าทายให้ชิม
เดี๋ยวจำเดี๋ยวจำ
แต่จำได้ไหม
<laughs> จำแล้วไม่ลืมเลย
อาจารย์ยังไม่ลืม
เดี๋ยวกลัวติดปาก
นั่นแหละคือวัตถุประสงค์ <laughs> ตัวนี้รสชาติจะเข้มข้นแล้วก็สามารถทานกับเมนูได้หลายอย่างมาก
อ่า โอเคค่ะ ค่ะ
ตัวเมนูหนึ่งที่แนะนำก็จะเป็นคล้ายๆกับวิง
ครับ
ซึ่งเราจะเอาซอสเนี่ยไปใส่ในกระทะแล้วก็แล้วแต่ถ้าอยากจะกินหวานนิดหน่อยก็เพิ่มน้ำตาลนิดหน่อย
ค่ะ
ทำให้ซอสมันอาจจะเดือดขึ้นมานิดหน่อยแล้วก็ใส่ไก่ที่ทอดมาแล้วเนี่ยคลุก
แล้วก็คลุกเลยเหมือนไก่บอนชอน
เหมือนกับ อ่านั่นแหละ perfect มากตัวเนี้ย perfect
อ๋อเหรอ
ใช่
โอ้โฮ
นี่เหมือนกันแนะนำเชฟนะครับ
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวไปลองทำกินดู
เห็นรูปลักษณ์ขวดก็แบบดูทันสมัย
ใช่ครับ
คือถ้าวางในชั้นสำหรับเครื่องดื่ม ก็นึกว่าเป็นขวดสักหนึ่งอย่างของแอลกอฮอล์
ดื่มดื่มดื่มได้เขาไม่ผิดนะครับ
ดื่มดื่มได้
อาหารนี่ไม่มีผิดครับแล้วแต่รสนิยม
แต่จริงๆแล้วพวกนี้ซอสพริกก็ไปทำในค็อกเทลได้นะ
ใช่ก็
นี่เป็นสูตรหนึ่งที่ทำได้
ใช่เป็นส่วนส่วนหนึ่งอย่างอ่า Bloody Mary อะไรพวกเนี้ยเขาก็จะใส่พวกนี้เข้าไป
ใช่
ครับผม
ผมว่าก็เป็นแรงบันดาลใจ
ตัวซอสพริกขี้หนูสวนนะครับ
ครับผม
เอ่อน้ำจิ้มสุกี้ปิ้งย่างเกาหลี เพราะว่าเทรนด์ของอาอาหารปิ้งย่างในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
มันมาแรง
ครับ
ปิ้งย่างเกาหลีมันก็คู่ปากคนไทยมาเยอะ
ใช่ครับ
แต่ไปถามคนเกาหลีเขาบอกเออไม่เคยรู้จักซอสไทยปิ้งย่างเกาหลีนะผมว่ามันเป็นเหมือนกับสุกี้อะ
อา
สุกี้ประเทศไทยไปถามคนคนอ่าญี่ปุ่นเขาบอก
อ๋อ ไม่รู้จักสุกี้
ไม่รู้จักสุกี้อย่างนี้
สุกี้ญี่ปุ่นมันเป็นน้ำดำๆ
ใช่ใช่
น้ำดำ ๆอะไร
ประมาณนั้นผมว่าคนไทยจะเก่งเรื่องของ innovation ทางด้านอ่าการดัดดัดแปลงเรื่องอาหาร
อา
แล้วก็ผมว่าและอาหารไทยเทรนด์ในอาหารโลกนี่มาค่อนข้างแรงนะแล้วก็มั่นใจในตัวรสชาติของสินค้าของเรา
ครับ
ส่วนตัวนี้จะเด่นเรื่องของความเป็นมีพริกเกาหลีอยู่ข้างใน ถ้าทานตัวเนี้ยมันมันจะเข้ากันกับเนื้อปิ้งย่างมาก
จริง ซอสเกาหลีจะต้องมีความเผ็ด เปรี้ยวหวานนะ
ต้อง
มันจะมิติประมาณนั้น
มันมีเค็มนิดๆด้วย มันมีเค็มนิดๆด้วย
อา
แล้วตัวนี้ก็สามารถทำเป็นน้ำจิ้มสุกี้ก็ได้ อร่อยมากครับตัวนี้
คือน่าลองเลย เพราะปกตินะ ปัญหาเดียวที่เวลาจะกินที่บ้านไม่ได้ คือซอสเกาหลี คือหาไม่ได้ หาซอสไม่ได้
มีแล้วครับทีนี้ไม่มีข้ออ้างแล้วครับ
เราได้ยินว่ามีรสชาติหลากหลายมิติด้วย
ใช่ใช่อยู่ในขวดเดียวกัน
อา ต้องเกินงาขาวแล้วไหมครับ มีข้างในแล้ว หรือเปล่า?
อ่าจริง ๆ แล้วแต่เราแต่ข้างในมันมีส่วนผสมอยู่แล้ว ถ้าเราอยากได้ได้เพิ่มก็ต้องใส่ใส่ใส่เข้าไปเองแล้วแต่
อ๋อมีงาอยู่แล้ว อ๋อ
พี่แมนเมื่อกี้เสียตอนที่พี่เอกเขาเหลือบไปเห็นเสียแอบเห็นม้าบินได้การันตีเยอะมากเลยจากข้างบน
ครับ ครับ อันนี้เราก็ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอสองหมื่นสอง
ครับ ครับ
เรื่องของอาหารปลอดภัยจากบริษัท เอส จี เอส จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี เราก็ได้เราได้ Thai Select อย. และฮาลาลก็มาตรฐานเรื่องอาหารนี่ไม่ต้องพูดถึงกระบวนการผลิตของเรา
คือคือกระบวนการ คือม้าบินเขาเป็นธุรกิจครอบครัวระดับโลก เมื่อกี้บอก ตอนพูดคำว่าครอบครัวครั้งแรกมาครอบครัว แต่ครอบครัวไม่ได้ครอบครัวบ้านผมแน่นอน <laughs> ครอบครัวระดับโลกเขามีระดับนี้ เพราะว่าเวลาขายต่างประเทศต้องใช้
ใช่
certificate อย่างนี้แหละ
ใช่ใช่ครับ
ครับผม
โอเค
ขอแนะนำอีกตัวหนึ่งซอสนี้ ตัวซอสกะเพราพริกแห้งตรามาบิน
กะเพรา
ซอสกะเพราใช่ ซึ่งมีความเด่นคือมันหอมพริกแห้ง แล้วรสชาติเข้มข้น
ครับ
เดี๋ยวทางฝ่ายเชฟสองท่านต้องลองชิมครับ
อา
มีมีเชฟก่อนหน้าที่เดินมาชิมแล้วบอกอร่อยมาก
เหรอ?
อร่อยมากตัวนี้ใช่ เหมือนกะเพราเหมือนกับคุณทำสดๆเลยครับ
พี่ต้องไปขายต่างประเทศแล้วแหละ เพราะว่าผมไปต่างประเทศนี่ผม
ประเทศไทยก็ขายได้ครับ <laughs> ขายได้ที่
อ้อ เหรอ ไม่แต่แต่เมืองนอกไม่มีไง ก็บางทีอยู่เมืองไทยบางทีแบบเราก็จิ้มซอส
อ่าใช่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 
สองสาม อย่างใส่ผสมเอง
แต่ผมจะบอกให้เดี๋ยวนี้คนไทยก็ต้องการเทรนด์เรื่องของความสะดวกนะ
ครับ
รวดเร็วแล้วก็บางครั้งเราเราครอบครัวเล็กๆอ่ะ
ครับ
อ่าไม่อยากเดินไปนั่น
นี่มีสูตรเปล่าว่าทำยังไง?
มีมีเขาจะมี cooking instruction
อา
ครับผม ตัวนี้ก็อ่าจะเริ่มวางขายในเร็วๆนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสินค้าใหม่ของเรา
คือ คือขอ ขอ ขอจับนิดหนึ่งนะครับ สังเกตนะครับ ผมว่าผมชอบลักษณะที่คือมีตัวพริกลอยแบบนี้เนาะ
ครับใช่
กระจายทั่ว มันจะรู้สึกว่าไม่ใช่แบบซอสสำเร็จทีเดียวอะ
อ่าใช่
มันเหมือนมี texture ที่ได้เห็นว่ามีเม็ดพริก
ใช่ใช่
เนี่ยเป็นเสน่ห์พริกแห้งเนาะ
ใช่
เวลาที่เราไปผัดเราจะเห็นแบบ texture หลากหลาย
ใช่ใช่
เอา
ใช่
ครับ
โอเค
สาม บาทต่อจาน คืออะไรครับ ใช้ซอสนี้ก็ สาม บาทต่อจาน
อ๋อคือจริงๆอ่ะซอสตัวเนี้ยเรา target หลักก็คืออาจจะเป็นแม่ค้า
อา
ซึ่งอ่าแม่ค้าซึ่งต้องการความเสถียรของอาหาร
ครับ
บางครั้ง เจ้าของร้านไม่อยู่ให้ลูกน้องผัดอย่างเงี้ย
เออ
แล้วแต่ละคนก็ผัดไม่เหมือนกัน
ก็จะ
แต่ถ้าเราใช้ซอสตรงนี้มาตรฐานมันจะได้
สามบาทต่อจาน
ใช่
นี่เขียนอย่างนี้นี่คือห้ามขึ้นราคานะพี่
อ่ามันมี inflation ด้วยนะ
โอเค
ครับ
เอ้ยแต่แต่ดีครับ
อ่าอ่า ready to cook อันนี้ก็จะเป็น range ใหม่ของเราก็เปิดตัวที่นี่เหมือนกัน อันนี้จะ Makin M A K I N มา
อ่า Makin เหมือนม้าบิน
มาชวนมาทาน
อ่ามากิน
เอ่อเราจะมีสินค้าทั้งหมด สี่ ตัว มันเป็น ready to cook ก็คือพร้อมทาน พร้อมปรุงดีกว่าไม่ใช่พร้อมทาน แต่จริงๆ ไม่ต้องปรุงอะไรนะ แค่ใส่แค่เนื้อสัตว์
ค่ะ
สินค้าประเภทอ่าพร้อมทานอย่างเงี้ยมันจะมีประมาณสี่ สี่ประเภท ก็คือเป็นประเภทผง
ครับ
ซึ่งก็จะเป็นผง แต่ผมว่าถ้ารสชาติจะเป็นผงจะไม่ค่อยไม่ค่อยใกล้เคียงกับของจริง
ใช่เพราะว่าไขมันมันไม่มาด้วย
ใช่ใช่ใช่
มันจะแห้ง
อ่ามันจะแห้ง
อืม
อันที่สองก็อาจจะเป็น paste ที่เป็นแกง
อ่าครับ
ซึ่งคุณต้องไปใส่กะทิ ถ้าคุณอยู่ต่างประเทศหรือ even ในเมืองไทยกะทิแต่ละยี่ห้อรสชาติก็ไม่เหมือนกัน มันก็จะทำให้รสชาติมันเพี้ยนไปได้
อืมอืม
จากจุดประสงค์ของผู้ผลิต
ค่ะ
อันที่สามอาจจะเป็น concentrate ซึ่ง concentrate คุณเอาไปผสมต่อใส่น้ำร้อน หรืออาจจะใส่กะทิไม่ใส่กะทิแต่
ไปปรุงต่อไปเจือจางลง
มันต้องไปปรุงต่อเจือจางลงรสชาติมันก็อาจจะไม่ได้
อ่า
แต่ของเราไม่ต้องปรุงอะไรเลย แค่ใส่เนื้อสัตว์ให้ความร้อนจบ รสชาติ เรียกว่ามันคุมมาตั้งแต่ในกระบวนการผลิตแล้วแล้วรสชาติมันจะเสถียรมาก ไม่ต้องใส่กะทิไม่ต้องใส่อะไรเลย
อ๋อ
ใส่ปากอย่างเดียวครับอันเนี้ยเพราะฉะนั้นมันจะไม่พลาดเลย
อ๋อใส่ไปเลยนะครับ
เรามีพะแนง แกงเขียวหวาน มัสมั่นกับอ่าแกงแดง
คิงครับ
หลัก
เป็นเขาเรียกอะไรเป็นผลิตภัณฑ์ที่คนไทยได้รับความนิยมเป็นคนไทยและต่างชาติ
ต่างชาติต่างชาติแล้วคนไทยด้วยจริง ๆ ผมผมกลับมองดูว่าคนไทยเนี่ยอย่างที่ผมบอกเทรนด์คนรุ่นใหม่ก็
อืม
ครอบครัวเล็กลงหรืออยู่ในอยู่ในคอนโดอะไรพวกนี้ นะจะกินอ่าอะไรที่มันสะดวกก็เราซื้อสามารถซื้อพวกนี้ไปได้
อืม
เนื้อสัตว์เดี๋ยวนี้ก็ซื้อเป็น portion เล็ก ๆ ได้ แล้วก็ทำกินเอง ซึ่งซองหนึ่งจะทานได้สองคน
ครับมาเติมเนื้ออย่างเดียว
เติมเนื้ออย่างเดียว
ใช้เวลากี่นาทีคะเนี่ย
อ๋อ
Ready to Cook
ผมว่าประมาณห้าถึงเจ็ดนาทีนะ ประมาณนั้น
ห้าถึงเจ็ดนาทีสามารถทานได้เลย
ใช่ใช่ใช่
อ่านอยู่ว่า
ประมาณนั้นนะถ้า
เทใส่หม้อ
ผลิตภัณฑ์ดูน่า
ต้มจนเดือดอ๋ออันนี้เขาให้เทใส่หม้อต้มจนเดือด
ต้มซุปเทใส่หม้อต้มจืดใช่ใช่ครับแล้วก็ฉีกเข้าไป
ก็คือฉีก อ๋อ นี่ถ้าถ้าอยู่ต่างประเทศนี่ก็ทำขายได้นะ
ถูกต้องใช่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 
ได้ป่ะฉีกแล้วก็ใส่เนื้ออย่างเดียว
อ๋ออันนี้คิดมาคิดมาเผื่อแล้ว
อ่า ถูกต้องถูกต้องครับ จริง ๆ เราเราวาง target มาสำหรับคนต่างประเทศต่างชาติ target คือคนต่างต่างประเทศที่อยากทานอาหารไทยที่รสชาติ
ค่ะ
authentic ไทยจริง ๆ
ค่ะ
นะคือ หลายคนที่ทานเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะไม่รู้ว่า เป็นอาหารที่ process
อืม
เขาจะนึกว่าทำเสร็จจากครัว เพราะรสชาติมันใกล้เคียงของจริงมาก
อ๋อ
เดี๋ยวเชฟต้องลองทานคือจะบอกไม่ได้เลยว่า
ชิมไหม
อ่า
ทำไมมีชิมเหรอนึกว่าดูในกล่องอย่างเดียว
มีมี แน่นอนมีให้
<laughs> จริงเหรอ
รู้มาก
ได้
เราเดินสองคนต่างประเทศบ่อย
ท้าให้ชิม
ครับ
วันหลังเราจะได้แบบพกติดกระเป๋าไว้
พกไปพอรู้ไหมว่าไปพี่ไปต่างประเทศนะเหมือนเราซื้อลอตเตอรี่เลย
แน่นอน ครับผม
คือผมไปเยอรมันกันมาแล้วบอกว่าคิดถึงอาหารไทยแต่อยากกินมากเลยพอกินเสร็จคือมันแบบ
มันไม่เหมือน
มันไม่เหมือนอะ
ใช่ใช่อ่ะอันนี้
แต่ก็ได้ความคิดถึงอย่างเดียว
ใช่ ผมถึงบอกว่า target ของเราก็คือหนึ่งคนต่างชาติที่อยากกินอาหารไทยจริงๆ
ครับ
นะ ไม่ใช่แบบอาหารไทยเล่นๆอ่ะเพราะรสชาติของเราจะเป็นความเป็นไทย
จริงๆเลยเป็นไทยจริง
ใช่ถูกต้อง อันนี้เราก็ work กับทางฝ่ายอาจารย์ แล้วก็เชฟระดับค่อนข้างปรมาจารย์พอสมควร แล้วเขาสี่ห้าคนในการที่จะทำให้ fine tune ให้มันดี
ๆอ๋อ
นะแล้วก็ภายใน อาร์ แอนด์ ดี ของเราก็ทำมาค่อนข้างดีระดับหนึ่งละ
อ่า
ในการ fine tune ผมว่าอันนี้ก็น่ามั่นใจตรงนี้ถูกปากคนไทยแน่นอนนะ
ครับผม
อ่าแล้วก็อีกอย่างคือคนไทยที่อยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยเขาก็อยากกินอาหารไทยจริงๆนะที่ไม่ใช่แบบไปร้านกะเพรา
อ่า พี่เคยไปต่างประเทศนะอาหารไทยเม็กซิกันทำนะ
เวียดนามด้วยครับ
<laughs> โอเค
ได้
ที่ฝรั่งเศสทั้งนั้นนะคนเวียดนาม
เดี๋ยวพาพวกเราไปชิม
ได้ครับ
โอเคครับ
ตอนนี้เขากำลังทำรู้สึกแกงเขียวหวานผัดสปาเกตตี้อยู่นะครับ
อ๋อแกงเขียวหวานสปาเกตตี้
อ่า
อันนี้อยู่ในซองมีอย่างนี้หรือว่าเพิ่มเข้าไปครับ
ส่วนมาเป็นน้ำแกง
น้ำแกงอย่างเดียวใช่ไหม
เวลาไปพึ่งก็คือไปอุ่นแล้วก็ใส่ผักกับเนื้อสัตว์
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งซึ่งจริงๆเราไม่จำเป็นต้องใส่เนื้ออ่าเนื้อสัตว์ต้องใส่แต่ผักไม่จำเป็น เพราะว่ามันมันค่อนข้างสมบูรณ์ในรสชาติตัวมันเองอยู่แล้ว การที่ใส่เข้าไปก็อาจจะเป็นสีสันทำให้มันดูน่าทานเท่านั้นเอง
มีน้ำมันลอยอย่างนี้ด้วยเหรอหรือเติมกะทิเองหรือเปล่าพี่จริงเหรออันนี้ดูดีนะอันนี้ดูดีอยู่นะ
เห็นไหมผ่านแล้วดู
เป็นแกงผัด
อันนี้ดูสวย
อ่า
สวย
แกงเก็บค่ะ
เดี๋ยวเชฟลองทานแล้วจะ in love นะ
แกงเผ็ดเป็ดย่างนี่แบบว่า
ใช่ใช่
ถ้าพี่ทำได้ฝรั่งชอบไปนะ
ใช่ใช่
โอเคก็สันแบบดูแบบใกล้เคียงแกงไทยเหมือน
ไม่ใช่หาง่ายนะ
อันนี้
แบบออกมาจากครกเลยอ่ะ
อันนี้ไม่มีปรุงแต่งเลยมันมาจากซองเลย
สีสวยนะครับสีสวยสามอย่างนี้สีสวย
คือก่อน
เพิ่งตำตำตำแล้วออกมาจากครก
อันนี้ใช้เวลานานกว่าจะพัฒนาแล้วเราใส่ใส่เวลากับใส่ใส่นั่นเข้าไปเยอะมากกว่าจะผ่านหลายรอบมากแล้วเชื่อไหมว่ามันอยู่ได้ประมาณปีครึ่ง
ปีครึ่ง
แต่ ปีครึ่งผมทานล่าสุดคือยี่สิบสามเดือนจะสองปีรสชาติยังดีอยู่เลยรสชาติยังดีอยู่เลย
อันนั้นพี่จะเปลี่ยนฉลากเป็นยี่สิบสามเดือนแล้วอะ
เพราะว่าปีครึ่งก็พอแล้วล่ะเราก็ไม่อยากตีให้มันนั่นจนเกินไปถามว่ารสชาติ drop ไหม drop แต่มันก็ยังติวเป็นแนวว่าอร่อย
ครับ
แล้วเวลาผมเก็บไว้ผมเก็บในสภาพที่แย่ที่สุด
เหรอ
สภาพที่แย่ที่สุดหมายความว่าโกดังแล้วก็ปล่อยให้ธรรมชาติโกดังมีหลังคาใช่ไหมช่วงหน้าร้อนกี่องศาล่ะสี่สิบ
อ่า
ก็อยู่อย่างนั้นสามร้อยหกสิบห้าวันทุกเดือนผมจะชักตัวอย่างออกมาจนถึงล่าสุดก่อนเปิดไทเฟกยี่สิบสามเดือนน่ะ
โอ้
ยังรสชาติดีอยู่เลยอ่ะ แต่มัน drop ลงมาหน่อยนะเออคือมันไม่ดีเหมือนเดิมแต่รสชาติยังนับว่าใช้ได้
โอเคเป็นไงบ้างเมื่อกี้พี่แมนชิมแล้วเห็นหน้าตาพี่แมนแบบ
ไม่รสชาติแบบไม่เหมือน ไม่เหมือนซองเลยอะ
อืม
ไม่เหมือนสำเร็จรูปเลย
อืม
ไม่บอกก็ไม่รู้นะ ว่าเป็นของของแบบแบบยืด shelf life อ่ะ
อืม
เป็นไงบ้างคะพี่แมน
อันเนี้ยอร่อยหายคิดถึง
อยากให้ทางแบรนด์ม้าบินนะคะได้ฝากอะไรถึง ผู้ชมนิดนึงค่ะ
อ๋อครับผมก็อย่างแรกก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมและท่านผู้บริโภคที่สนับสนุนนะม้าบินมาเป็นเวลา ยาวนาน หกสิบ กว่าปี แล้วก็จะพยายามพัฒนาสินค้าให้ตอบสนอง สังคมรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ในขณะเวลาเดียวกันเราก็จะไม่ทิ้ง ลูกค้าดั้งเดิมของเราเพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะหาสินค้าใหม่ๆมาตอบโจทย์ตลาดแล้วก็ เรื่องของคุณภาพอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วง กระบวนการผลิตวัตถุดิบนะฮะเราคัดสรรมาอย่างดีอยู่แล้วเพื่อคนไทยแล้วผมก็มั่นใจว่า รสชาติของคนไทยเนี่ยเป็นที่ยอมรับของคนในทั่วโลกนะครับก็ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ